ครีเอทลุคแซ่บสะท้าน สไตล์โบกี้ไลอ้อน เซ็กซี่เกินต้าน เป็นอีกหนึ่งสาวแฟชั่นไอคอน ที่มีสไตล์การแต่งตัวโดดเด่นไม่ซ้ำใคร สำหรับนักร้องสาว โบกี้ไลอ้อน พิษินีวีรสุทธิมาศล่าสุด ครีเอทลุคแซ่บสะท้านใจขึ้นรับรางวัล Best Female Artist of the Year ในงาน The Guitar Max Award สองพันยี่สิบสอง วันนี้เราจะพาสาวๆ มาแกะลุคสุดต๊าดกันนะคะ สาวโบกี้ไลอ้อน เลือก Mix and Match แฟชั่นชิคๆ เซ็กซี่ ขยี้ใจ ด้วยการคว้าแฟชั่นไอเทม ที่สาวๆ หลายคนไม่กล้าเอามา match เป็นชุดออกงาน อย่างชุดว่ายน้ำค่ะ โดยครั้งนี้สาวโบกี้เลือก Twist Top Embellished Swimsuit ชุดวันพีซสายเดี่ยว จาก เอ บี Angelis Barlett แบรนด์ Luxury Swimwear ของดีไซเนอร์ลูกครึ่งไทยอเมริกัน อย่างคุณแองจี้ แอเจลิส บาเลสโดยชุดนี้มีdetail ที่ผสานระหว่างสไตล์มินิมอลด้วยการตัดเย็บ เทคนิคการเพิ่ม twist volume ให้ดูมีมิติ และเพิ่มความหรูหราด้วยการปักประดับคริสตัลช่วงบน พร้อมดีไซน์เว้าช่วงอกสะท้อนความ feminine นำมา match กับกระโปรงสั้น see-through ปักคริสตัลพลิ้วไหวตามจังหวะก้าวเดิน และถุงมือ see-through ปักคริสตัลและมุก พร้อมประโคมเครื่องเพชรจริงผสมเพชรเทียมอยู่ใน styling ทำให้ได้ลุค luxury กลิ่นอายวินเทจ แนว Material Girl ยุค แปดสิบ อิสระและความสนุกกับการแต่ง